พวกคุณทำอะไรกัน
มาซ้อมขายของ
ขายของค่ะ
ขายของไม่ขายที่บริษัทเลยเหรอ
เอ้ยซ้อมซ้อมไว้ซ้อมไว้
ซ้อมขายของค่ะ
ทำไมต้องซ้อมขายของ
มีโปรโมชั่นแรงๆค่ะ
แรงยังไงอ่ะ
เอา
แถมเสื้อ
แรงขนาดไหนดี ใช่
ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้แถมเสื้อ
ทำไมอ่ะ แล้วเสื้อทำไมทำอะไร
ซื้อเสื้อค่ะ ซื้อเสื้อ Gview นะคะ นี่นะคะเสื้อ Gview
ขายด้วยเหรอ
มีขาย
ไม่แถม
ขายขาย
แล้ว ไม่แถมค่ะ ไม่แถมตัวนี้เราขาย
ขายเท่าไหร่
มูลค่า 350 บาทค่ะ เสื้อ Gview นะคะ มูลค่า 350 บาท
ทำไมไม่แถมอ่ะ
ไม่แถมค่ะ
ต้องมีของแถมที่ดีกว่านี้ไงคะ
ใช่
แถมอะไร
แถมนี่เลยค่ะ เมาส์ M2P2 นะคะ มูลค่า 790 บาท
หมายความว่าซื้อเมาส์แถมเสื้อ
ไม่ใช่
ซื้อเสื้อแถมเมาส์ค่ะ
อะ ซื้อเสื้อแถมเมาส์
ใช
ซื้อเสื้อแถม่เมาส์
ซื้อเสื้อแถมเมาส์ค่ะ
ไม่มีใครทำอีกแล้ว
นี่ซ้อมผิดแล้วเปล่าเนี่ย
ในโลกนี้
อะ
จริงๆ ไม่มีใครทำฟังไม่ผิด
ซื้อเสื้อแถมเมาส์ค่ะ
นี่ซ้อมถูกแล้วนะ
ฟังไม่ผิด ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วค่ะ
ซื้ออะไรซื้อเสื้อ
ซื้อเสื้อค่ะ
ซื้อเสื้อ 350
แถมเมาส์ค่ะ
350 บาท
350ดู
แล้วแถมมูลค่า
แถมเมาส์มูลค่า 790 บาทค่ะ
ซื้อ350แถมของแพง
ใช่ 790 จะมีใครทำไหม
ซื้อของถูกแถม
จะมีใครทำไหม
ก็ร้อยพวกคุณทำไง
ก็มีเราไง
ก็ร้อยพวกคุณทำ
ก็ Gview ทำค่ะ Gview ทำทำจริง
จะทำจริงใช่ไหมจะทำจริงใช่ไหม ไม่
จริง
ค่ะ
ได้ซ้อมใช่ไหม
ๆไม่ซ้อม
ไม่ซ้อมค่ะ
ขายวันไหนอะ
16 17 18 ตุลาค่ะ
ตุลาขายที่ไหน
2014 เฮ้ย
2015
2015
ขายที่ไหน
ชั้น 5 สยามพารากอนฮอลล์
ในงาน
งานอะไรงานอะไรอะ
Thailand Game Show Big Festival
Big Festival 2015 ค่ะ
นี่ซ้อมถูกแล้วอ่ะชื่อ
ถูกแล้วค่ะ
ซ้อมถูกแล้วค่ะ
งานตรงหรือเปล่า
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ ซื้อเสื้อแถมเมาส์ค่ะ
เสื้อตัวนี้ มันยังไงขอดูหน่อยสิ โอ้ ทำไมสะท้อนแสงด้วยเหรอ
สีสะท้อนแสง
ทำไมสีสะท้อนอายกดูหน่อยสิทำไมสีสะท้อนแสงด้วยเหรอ
งามแท้ งามแท้
ผ้าอะไรเนี่ย ผ้านี้ไม่เคยเห็นว่ะ ดูข้างหลังเป็นยังไง
ข้างหลังเป็นแบบนี้
อ๋อเหมือนที่ใส่ใช่ไหม
เหมือนที่ใส่ค่ะนี่
ขอดูหน่อยได้ไหม
ใส่นี่ค่ะ
ใส่แล้วจะสวยแบบนี้
โอ้ โอเคเลยอันนี้สีดำที่ใส่คืออะไร
เป็นแจ็คเก็ตนี่
เป็นเสื้อแจ็คเก็ต
อันนี้แถมอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่แถม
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 ทำไมอ่ะ
ยังไม่มีออกจำหน่ายไว้งานหน้า
อ๋อยังไม่มี
ใช
อ๋อ
่ จำนวนจำกัดค่ะ มาก่อนได้ก่อนนะ
ใช่
จำนวนจำกัดด้วย
ใช่
ใช่
ก็ไม่ใช่ว่า
ต้องรีบมานะ
ไม่ใช่ว่าเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคแล้วอยากมีอะไรอีกไหม
ต้องรีบมา ยังมีอีกโปรโมชั่นหนึ่ง
ก็มีอีกโปรโมชั่นหนึ่ง
คืออะไร
ถ้าใครไม่อยากได้ M2P2
อ่าฮะ
อยากได้อย่างอื่นใช่ไหม แต่ก็อยากได้เสื้อเหมือนกัน
ทำไงดี
ก็จะมีโปรโมชั่นซื้อ Gaming Gear Gview
อืมซื้อ gaming gear Gview
ยกเว้น P5 จะได้รับเสื้อ
ยกเว้น
ของแถมเป็นเสื้อเหมือนกัน
ทีเชิ้ตเหมือนกัน
อ๋อก็คือซื้อ gaming gear อันนี้คือแถมจริงๆแล้วใช่ไหม
อันนี้คือแถม
ซื้อ gaming gear แถมเสื้อ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าซื้อเสื้อ
แถม
แถมเมาส์
แถมเมาส์ M2P2
ใช่
อ๋อถ้าซื้อตัวอื่นแถมเสื้อถ้าซื้อเสื้อแถมเมาส์ M2P2 ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ แปลกเนาะ
แปลกมากไม่มีใครทำด้วย
เออแปลกมากไม่มีใครทำนะ
ทำไมเราถึงทำ
เออแล้วมีอะไรอีกไหมในงาน
อยากได้อะไรอีกเหรอ
ก็อยากได้พวก
มีเบอร์ มีเบอร์ มีเบอร์
อ๋อจ่ายเบอร์
แจกเบอร์แบบแจกเบอร์เข้าไปในงาน
เอาจ่ายเบอร์ด้วย
อ๋อไม่ใช่
ก็เดี๋ยวมีเพิ่มเราก็ยังจะมีแถมในส่วนของ
อ๋อ เนี่ย
item นะครับ
อ๋อ item
ในเครือของเกม a s Soft นะครับ แล้วก็
อืม
Winner Online นะฮะแล้วก็
ครับ
QVNet นะครับ ก็รับรองว่าต้องเป็น
อ๋อ
item ที่มีมูลค่าพอสมควรเลย นะฮะ
แล้วจะไปรับ item ยังไงอะ
ก็คือในส่วนของ item เนี่ย ก็สามารถนำบิลนะครับไปเสร็จนะฮะที่ซื้อสินค้า ที่ของ Gview แล้วเนี่ย นะครับ ก็สามารถนำใบเสร็จเนี่ยไปแลกรับ item ได้
ทำไมแม่เขาใส่เสื้อจิวไปรับ item เลยเท่
โอ้ยถ้าอย่างนั้นยิ่งดีเลยครับก็คือถ้าได้ใส่เสื้อ
เท่ดี ยิ่งดีเลยนะ ใส่เสื้อไปรับ
ด้วย
item ฟรี
เอาเป็นว่าต้องใส่เสื้อเลยดีกว่า
ใช่ไหมดีไหม
นะฮะถ้าใส่เสื้อ Gview เนี่ยก็สามารถรับ
เออ ใส่
item ฟรี
item ฟรีรับที่บูธ
นะครับ ที่บูธ partner ที่กล่าวมาทั้ง3บูธนะครับ ก็คือ a s Soft แล้วก็ Winner แล้วก็ QVNet
โอ้ใส่เสื้อไปรับ item ฟรี
นี้เราก็ใส่ไปได้สิ เขามีแล้วนะ
เราไม่มีบิล
อ้าว
<laughs>
เราต้องซื้อใช่ไหม อ๋อโอเคเราต้องซื้อ ต้องมีบิลด้วยนะคะ ไม่ใช่ใส่แล้วไปได้
เอา ซื้อก่อนก็ได้นะ
ต้องมาซื้อต้องมาซื้อ
ต้องมีบิลนะครับเพราะว่าเราจะได้เอาบิลเนี่ยสแตมป์นะครับสแตมป์ว่าโอเคคุณมา
อ๋อ
แลกรับสิทธิ์แล้วนะไม่นั้นเนี่ยเดินรับกันทั้งวันเลย นะฮะถ้ามีแต่เสื้อเดินทั้งวันสลับกันใหญ่เลยครับผม ก็คือก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับโปรโมชั่นในงาน Thailand Game Show Youth Festival 2015 นะชั้น 5 สยามพารากอนฮอลล์วันที่
16 17 18
16 17 18 ที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับผมแล้วพบ
มากัน
อ๋อ
กัน
เยอะๆนะ
นะฮะ
อันนี้คือเรื่องจริงนะ
อันนี้จริง
ไม่ได้ซ้อม
ไม่ซ้อม
ไม่ซ้อมเรื่องจริงนะ
ๆ จริงๆ
เรื่องจริงนะ
ค่ะจริง
แล้วจะประกาศเลยนะ
ๆ ประกาศเลยค่ะประกาศเลย
ประกาศเลยนะ
ครับ
เออนี่กำลังถ่ายทำอยู่นะเนี่ย
อ๋อโอเค โอเค
โอเคนะนี่ไม่ใช่เรื่องจริง
โอเคค่ะ โอเค
อ่ะโอเค